สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอัญญาบอนสี เป็น EP ที่ 77 ในการแบ่งปันลูกไม้สวยๆ ในราคาเบาๆ คลิปนี้เราถ่ายทำวันที่ 25 เดือน 3 2566 ในส่วนของวันเสาร์ที่ 25 ทางอัญญาบอนสีมีลงคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้กันหลายคลิปกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะติดภารกิจในหลายๆวันเนาะบางครั้งอาจจะไม่ได้ลงคลิปขายบอนสีให้ในช่วงนี้ในวันที่ว่างๆนะคะ พอมีเวลาก็เลยคัดหน้าไม้มาให้กับคุณผู้ชมได้ทำการเลือกอย่างหลากหลายกันเลยทีเดียว ในส่วนที่แม่ค้าพามาดูอยู่ก็จะเป็นไม้เมล็ดที่ทางคุณยายได้ทำการเพาะลงไปเมื่อเช้านะคะ นี่ที่เห็นแดงๆอยู่นี่ไม่ต้องตกใจไม่ใช่เมล็ดบอนสีเนาะก็จะเป็นเม็ดที่ทางอัญญานะคะ ใช้โรยเอาไว้เพื่อป้องกันเพลี้ยหรือว่าแมลงต่างๆที่จะมาทำลายเมล็ดบอนสีของเรา ก็จะโรยไว้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราเพาะเมล็ดแล้วก็เก็บใส่ตู้อาจจะไม่ได้แวะเวียนมาดูบ่อยสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดมีเพลี้ยมีแมลงก็จะทำให้เมล็ดบอนสีของเราไม่งอกได้ ก่อนการไปดูต้นไม้ในส่วนของคลิปที่ 2 นะคะ ในวันที่ 25 เป็น EP ที่ 77 ขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่งสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่แวะเวียนกันเข้ามาเจอ ค่าจะส่งแบบโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ 50 บาท ค่าจะส่งแบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาก็ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม อัญญาบอนสีแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ คลิปนี้ขออนุญาตจัดส่งให้ในวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม เราไปดูหน้าไม้ที่ทางคุณพ่อค้าคัดเลือกกันเลยจ้า EP ที่ 77 แม่ค้าใช้ป้ายสีม่วงในการรันหมายเลขนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย คุณลูกค้าสนใจไม้กระถางไหน รบกวนแจ้งหมายเลขแล้วก็แจ้ง EP มาให้กับคุณพ่อค้าได้เลย ลูกไม้กระถางที่ 1 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท หมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 จ้า ลูกไม้หมายเลขที่ 4 ค่ะ กระถางนี้หมายเลข 5 จ้ะ หมายเลข 6 จ้า หมายเลข 7 ค่ะ ลูกไม้หมายเลข 8 จ้ะ กระถางนี้หมายเลข 9 จ้ะ ลูกไม้หมายเลข10จ้า กระถางนี้หมายเลขที่11ค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่12ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่13จ้า หมายเลขที่14ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่15จ้า แบบนี้เลยใบกลมๆ ความด่างความป้ายความเปิดพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่16ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่17จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่18ค่ะ ลูกไม้ราคา35บาท3กระถาง100บาทหมายเลขที่19จ้า หมายเลขที่20จ้า หมายเลขที่21จ้า ลูกไม้หมายเลขที่22จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ให้ไปเพียงราคาแค่35บาทเท่านั้น 3กระถาง100กระถางนี้หมายเลขที่23จ้า กระถางนี้หมายเลขที่24จ้ะ เลยความด่างความป้ายความเปิดพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ แม่ค้าอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดครบในทุกๆกระถาง หมายเลขที่25จ้ะ สวยๆหวานๆนะคะ เป็นตู้ใหม่ที่ทางเราได้เปิดเลือกหน้าไม้มาให้กับคุณผู้ชมได้ทำการคัดเลือกให้ไปในราคาเบามากๆนะคะ สามารถเลือกซื้อกันไป สะสมหรือว่าตกแต่งบ้านได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่26จ้ะ บางครั้งสายเขียวๆเข้มๆแบบนี้นะคะ พอโตเต็มที่เขาจะมีความสวยงามโดดเด่นยิ่งกว่าใครกันเลยทีเดียว ดูจากกระดูกนะคะ สีเข้มเป็นบอนก้านดำ ลูกไม้หมายเลขที่27จ้า กระถางนี้จะมีบอนกาบติดไปให้กับคุณ ลูกค้าได้ทำการเลี้ยงดูทรงใบแบบนี้เฉดสีแบบนี้เลย27จ้ะหมายเลขที่28จ้า รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบทรงใบเฉดสีที่แตกต่างกัน เราคัดเลือกหน้าไม้เพื่อเพิ่มความหลากหลาย สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลย 28 จ้ะ ลูกไม้หมายเลขที่ 29 จ้า นี่เลยมีติด ด่างนะคะ น้ำตาลเข้มๆแบบนี้เนาะวันนี้มีคุณแม่ค้าตัวน้อยมาคอยพรมน้ำให้ กระถางนี้หมายเลขที่ 30 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 31 จ้ะ หมายเลขที่ 32 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 33 จ้ะ ต้นนี้ก็นะคะ ติดด่างเหลืองชัดๆแบบนี้เลย พอดีแม่ค้าสะสมไม้ด่างเหลืองไว้ค่อนข้างที่จะหลายชนิดนะคะ หมายเลขที่ 34 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 35 จ้า เรายังคงมีแม่ค้าตัวน้อยๆนะคะ คอยช่วยพรมน้ำให้ตลอดเวลา ลูกไม้หมายเลขที่ 36 ค่ะ หมายเลขที่ 37 ค่ะ หมายเลขที่ 38 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 39 จ้ะ ต้นไม่เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่ๆล้นๆกันแบบนี้ไปเลย เนาะ ให้ไปเพียง 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท หมายเลขที่ 39 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 40 ค่ะ กระถางที่ 41 จ้า เข้ามาเลือกซื้อเลือกชม เลือกดูกันได้นะคะ มีติดด่างๆแบบนี้ นะคะ ในราคาพิเศษ กันไปเลย หมายเลขที่ 41 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 42 ค่ะ หมายเลขที่ 43 จ้า หมายเลขที่44จ้า นี่เลย สวยๆแบบนี้นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่45จ้า หมายเลขที่46จ้า ลูกไม้กระถางที่47ค่ะ กระถางที่48จ้า หมายเลขที่49จ้า หวานๆกลมๆด่างๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะในราคาเพียง35บาท3กระถาง100บาทเท่านั้นเอง หมายเลขที่49จ้า กระถางนี้หมายเลขที่50จ้า กระถางนี้หมายเลขที่51จ้ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยทำเอฟเฟกต์ตลอดเลยนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่52จ้า นะคะ3สไตล์เฉดสีแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับกระถางนี้ หมายเลขที่53จ้ะ หมายเลขที่54จ้า หมายเลขที่55ค่ะ หมายเลขที่56จ้ะ หมายเลขที่57จ้า ทรงใบสวยๆแบบนี้สีหวานๆแบบนี้นะคะเป็นทรงคอมแพคเนาะเตี้ยๆไม่สูง ลูกไม้หมายเลขที่57จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่58ค่ะ หมายเลขที่59จ้า ชุดนี้แม่ค้าเลือกมาเพื่อที่จะสัมมนาคุณกับคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ติดตามทางช่องของอัญญาบอนสีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในโปรวันเกิดของแม่ค้าในหลายๆกระถางนะคะคุณลูกค้าที่ทำการรับชมจนจบคลิปในแต่ละคลิปก็จะได้ลูกไม้หน้าสวยๆไม้ด่างไม้ป้ายไปสะสมเลี้ยงดูเติบโตถูกใจโดดเด่นสามารถจดชื่อเป็นชื่อของไม้ตัวเองสวนตัวเองได้เลยหมายเลขที่59จ้าหมายเลขที่60จ้า สวยๆแบบนี้เลยเป็นพุ่มๆแบบนี้หมายเลขที่60จ้า กระถางนี้หมายเลขที่61ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่62จ้า
โอ้พี่อา
กระถางนี้หมายเลขที่63ค่ะ หมายเลขที่64ค่ะ ทรงใบเฉดสี ฟอร์มพุ่ม ลักษณะเอกลักษณ์แต่ละต้นจะแตกต่างกัน ชอบกระถางไหนหมายเลขไหน รีบจดเบอร์นะคะ โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลย ลูกไม้64จ้า กระถางนี้หมายเลขที่65จ้ะ หมายเลขที่66จ้ะ หมายเลขที่67จ้า ลูกไม้หมายเลขที่68ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่69จ้า กระถางนี้หมายเลขที่70จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่71จ้า ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าขอปิดท้ายกันที่ลูกไม้กระถางที่72นะคะ ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่ม ความด่างความป้ายความเปิดพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ ลูกไม้ทั้งหมดอยู่ในกระถาง4นิ้ว แม่ค้าให้ไปในราคาพิเศษ 35 บาททุกกระถางสำหรับ EP นี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า